สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินชี้ ชาดา ใช้บารมีสั่งลูกเขย ลาออกจากตำแหน่ง ตอกย้ำ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ท้องสนามหลวง นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีความคืบหน้าในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลว่า มีการดำเนินการคืบหน้าไปมากในหลายด้าน ทั้งการเข้าไปปราบปราม ตรวจสอบ และดำเนินการในกรณีสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืน ผับบาร์ ที่ไม่มีใบอนุญาต ซึ่งเราได้ส่งหน่วยเฉพาะกิจเข้าไปดำเนินการตรวจสอบ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลที่ถือว่าเป็นคำสั่งต้นที่จะต้องดำเนินการโดยเร็ว เมื่อถามว่ากรณีลูกเขยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเป็นต้นแบบในการจัดการผู้มีอิทธิพลหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเป็นการตอกย้ำว่าจะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย นายชาดาได้ใช้บารมีที่มีคุณงามความดีสั่งการให้ผู้ที่ทำผิดลงโทษตัวเอง แต่ก็ไม่จบเพียงเท่านั้น จะต้องมีการสอบสวนดำเนินคดี โดยไม่จำเป็นที่ต้องให้พื้นที่อื่นทำตาม เพียงแต่ต้องทำตามกฎหมาย และที่สำคัญอย่าเรียกคนทำผิดกฎหมายว่าผู้มีอิทธิพล เพราะถือว่าเป็นการถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ความคืบหน้า ยู เอ็น ย้ำสถานการณ์ในกาซาสุดเลวร้าย ปาเลสไตน์พลัดถิ่นทะลุล้าน ด่านราฟาโดนบอม นายมาร์ติน กริฟฟิธ รองเลขาธิการสหประชาชาติ ด้านการประสานงานกิจการมนุษยธรรมกล่าวว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาขณะนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด พร้อมกับผลักดันให้มีการเร่งให้ความช่วยเหลือผู้คนในกาซา กริฟฟิธกล่าวว่า สหประชาชาติกำลังหารืออย่างจริงจังกับอิสราเอล อียิปต์ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางส่งมอบความช่วยเหลือ ผ่านด่านราฟาของอียิปต์ไปยังปาเลสไตน์ โดยได้รับความช่วยเหลืออย่างมากจากนายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ที่อยู่ระหว่างการเดินทางมาเยือนหลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง กริฟฟิธกำลังเดินทางมายังกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ เพื่อพยายามช่วยเหลือในการเจรจาต่อรอง โดยเขานั้นคาดหวังว่าจะได้รับข่าวดีบางอย่างในเร็วๆนี้ คุณไม่สามารถขอให้ผู้คนที่เคลื่อนที่ออกจากพื้นที่อันตราย โดยไม่ให้ความช่วยเหลือพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ความปลอดภัย และการให้ความช่วยเหลือทางด้านของมนุษยธรรม และขณะนี้อิสราเอลยังไม่ได้มีการจัดทำข้อกำหนดเหล่านี้ สำหรับผู้ที่อยู่ในฉนวนกาซาที่จะต้องโยกย้ายออกจากพื้นที่ทางตอนเหนือลงไปยังตอนใต้ นายกริฟฟิธกล่าว นับจนถึงขณะนี้มีชาวปาเลสไตน์มากกว่า หนึ่งล้านคนที่อพยพออกจากบ้านของตนเองในพื้นที่ที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาลงไปยังตอนใต้ตามคำสั่งอพยพก่อนการโจมตีภาคพื้นดินของอิสราเอล ความคืบหน้าถีบร่างทิ้งข้างถนนแรงงานไทยดับอีกศพกลุ่มฮามาสรัวยิงรถเก๋งร่างพรุนถีบร่างทิ้งกลางถนน หนุ่มแรงงานเสียชีวิตอีกศพถูกกลุ่มฮามาสรัวยิงรถเก๋งจนร่างพรุนถีบร่างทิ้งกลางถนนพ่อวัยแปดสิบเอ็ดปีร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับเมื่อถึงลูกตลอดเวลา เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนดู่ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านของนายพิทักษ์โทแหล่ง อายุ ห้าสิบสี่ ปี แรงงานไทยในประเทศอิสราเอล ซึ่งทำงานมามากกว่า ยี่สิบ ปี จนรู้ภาษาและมีภรรยาเป็นชาวอิสราเอล ซึ่งญาติพี่น้องเห็นภาพคนที่ถูกยิงตายข้างถนน และยืนยันว่าเป็นนายพิทักษ์โทแหล่งแรงงานไทย ทีมข่าวพบกับพ่อและน้องสาวรวมถึงภรรยาชาวไทยของนายพิทักษ์ พ่อมีอาการนิ่งและเหม่อหลังทราบข่าวการเสียชีวิตของลูกชาย เมื่อ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่ครอบครัวตัดสินใจบอกพ่อว่าพี่ชายตายแล้ว พ่อก็ร้องไห้ฟูมฟายทันที อีกทั้งกินไม่ได้นอนไม่หลับ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดถึงแต่ลูกชายเพราะในทุกๆวัน นายพิทักษ์จะโทรศัพท์มาคุยเล่นกับพ่อและครอบครัวทุกวัน กระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้น โดยนายพิทักษ์ถูกยิงอยู่ภายในรถเก๋งที่มีนายพิทักษ์ใช้ขับทำงานจนพรุนทั้งคัน ก่อนที่กลุ่มฮามาสจะถีบร่างไร้วิญญาณของนายพิทักษ์ทิ้งอยู่กลางถนนในประเทศอิสราเอล ในพื้นที่ใกล้กับฉนวนกาซา นาทีระทึกแรงงานไทยหนีเอาชีวิตรอด หลังโดนกลุ่มฮามาสบุกล้อมโรงงาน ความคืบหน้าการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลนั้น ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม บรรดาญาติและครอบครัวได้เดินทางมารอรับบุตรหลานและสามีของตัวเองกลับบ้าน โดยแรงงานไทยกว่า เก้าสิบ ชีวิต อยู่ระหว่างการเดินทางกลับมายังประเทศไทย ลงที่สนามบินอุตภเปา จังหวัดระยอง และมาที่โรงแรม เอส ซี Park ทั้งนี้ทางด้านของครอบครัว นางสาวมยุรีบุญใหญ่ อายุ สี่สิบ ปี ชาวตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งค้อ จังหวัดชัยภูมิ ที่เดินทางมาพร้อมกับพ่อของตัวเอง วงเล็บคุณตา และลูกชายอายุ สิบเอ็ด ปี ซึ่งนางสาวมยุรี มีอาชีพทำไร่ทำนา ปลูกอ้อย เลี้ยงตั๊กแตน เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ ตั้งแต่เมื่อ สิบสี่ ตุลาคม เพื่อมารอรับนายสมชาย บุตรศรี หรืออุ๋ย อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้เป็นสามีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เดินทางกลับบ้านที่ชัยภูมิด้วยกัน ทางภรรยาเล่าว่าสามีเดินทางไปทำงานที่โรงงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมที่อิสราเอลตั้งแต่ ส องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นการไปอย่างถูกกฎหมายตามสัญญา ห้า ปีของกระทรวงแรงงาน ซึ่งโรงงานที่สามีทำอยู่นั้นอยู่ใกล้กับค่ายทหารบริเวณฉนวนกาซาโดยสามีจะมีหน้าที่ในการเก็บผลไม้ต่างๆ เช่นอะโวคาโด มันฝรั่ง ส้มโอ มะนาว ซึ่งจากการพูดคุยกับสามีก็ตอบกลับมาว่าปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วง และยังได้ส่งคลิปวิดีโอบางส่วนมาให้ดูว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร ในขณะนั้น พร้อมกับล่าสุดเมื่อคืนนี้สามีเล่าว่า ในตอนนั้นมีกลุ่มติดอาวุธของฮามาสจำนวน สี่ถึงห้า ราย ได้มีการล้อมโรงงานของสามีและเพื่อนๆกว่า สามสิบ ราย โดยกลุ่มฮามาสได้มีการใช้ด้ามปืนกระทุ้งโดยรอบของโรงงานเพื่อจะควบคุมตัวแรงงานต่างชาติไป แต่ปรากฏว่าโรงงานค่อนข้างจะมีความปลอดภัย มีการล็อกประตูแน่นหนา ทำให้กลุ่มฮามาสไม่สามารถเข้ามาควบคุมตัวแรงงานต่างชาติได้ ต่อมากลุ่มของสามีจึงได้ช่วยกันติดต่อไปยังทางการของอิสราเอล ทำให้ทหารอิสราเอลนั้นได้เข้าควบคุมเหตุการณ์และให้การช่วยเหลือแรงงานต่างชาติภายในโรงงาน อพยพไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีการจัดเตรียมไว้สำหรับเป็นศูนย์อพยพ บทบาทปกป้องบานปลาย เหยียบเหนือลาวามอส บทวิเคราะห์การเมืองกรณีของหมอพรทิพย์ไปเซลฟี่ตนเองขณะอ่อนระเนเอนราบอยู่บนเหนือลาวามอสแห่งไอซ์แลนด์มากด้วยความหวาดเสียวอย่างยิ่งอยู่แล้วต่อความรู้สึกของนักอนุรักษ์ธรรมชาติพลันที่นางแบกต่อหมอพรทิพย์ออกโรงแก้ต่างให้ แต่ทำให้กรณีของลาวามอสทวีความแหลมคมเป็นทวีคูณทั้งๆที่ตัวเองนั้นหมอพรทิพย์ก็ยอมรับผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของนายสรยุทธสุทัศนจินดาแห่งช่องสามว่า ไม่ได้ศึกษากฎให้ชัดเจนจึงพลาดไปนอนทับลาวามอส ที่น่าเศร้าก็ตรงที่กองเชียร์ซึ่งเป็นนางแบกพยายามนำเอาภาพของคนดังบางคนยืนและนั่งทับอยู่กลางทุ่งลาวามอสเพื่อแสดงว่าไม่ได้มีแต่หมอพรทิพย์คนเดียวที่ทำเช่นนั้น เป้าหมายก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าใครๆก็เคยทำมาแล้วและก็ ไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โต อะไรอย่างที่บรรดานักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกมาโวยวาย บรรดานางแบกเหล่านี้อาจจะมองข้ามกรณีมิวสิกวิดีโอของนักร้องยอดนิยมวัยรุ่นจัสตินบีเบอร์ที่เคยอึกทึกครึกโครม I Show You เมื่อปี สองพันสิบแปด ไปแล้วก็ได้ ยิ่งกว่านั้น ยังมองข้ามพรบอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งไอซ์แลนด์ ต้องยอมรับว่าภายในพรบอนุรักษ์ธรรมชาติของไอซ์แลนด์บัญญัติเอาไว้อย่างเด่นชัดผ่านมาตรา หกสิบเอ็ด ห้ามสัมผัสหรือเข้าไปเหยียบย่ำลาวามอส เว็บไซต์ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมไอซ์แลนด์ก็ได้โพสต์ก็แจ้งขอความร่วมมือ อย่างเป็นที่รับรู้กันทั่วโลก หนึ่ง อย่าสัมผัส หรือเหยียบมอส สอง อย่าเดินออกนอกเส้นทางที่กำหนด สาม อย่ามองข้ามป้ายรอบๆไอซ์แลนด์ สี่ อย่าก่อกองไฟใดๆ ห้า อย่าเอาอะไรกลับไป แม้หมอพรทิพย์จะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นแม้กระทั่งป้าย แต่ก็มีการนำเอาป้ายห้ามที่มีอยู่ในทุ่งลาวามอสมาสำแดงให้เห็นว่ามีอยู่อย่างเป็นการทั่วไป ความเป็นจริงที่นักชีววิทยายอมรับตรงกันก็คือลาวามอสต้องใช้เวลา หนึ่งร้อย ปีเป็นอย่างต่ำในการเจริญเติบโต ความน่าห่วงใยจึงไม่ได้อยู่ที่พฤติการของหมอพรทิพย์ที่ก่อให้เกิดมลทินมัวหมองในห้วงแห่งการเยือนทุ่งลาวามอสเท่านั้น หากแต่กำลังขยายวงอย่างล่อแหลม ล่อแหลมที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อประเทศไทย นั่นก็คือความต้องการปกป้องหมอพรทิพย์โดยไม่คำนึงถึงการล่วงละเมิดที่เกิดขึ้น และมุ่งประเด็นในทางการเมืองเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้คำนึงถึงผลสะเทือน นี่คือบทบาทของบรรดากองเชียร์อย่างที่เรียกว่านางแบก ที่อาจจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ไทยอย่างใหญ่หลวง ผ่านการเผยแพร่ภาพสัมผัสต่อลาวามอส